ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเจ้าวาดวัดธรรมมงคล ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระ แล้วก็ นมัสการพระอาจารย์ไพโรจน์โอภาโสอีกครั้งหนึ่งผม
สาธุครับ
แล้วก็เจริญพรไปยัง คณะศรัทธาญาติโยมที่กำลังรับชมรับฟัง รายการบรรลือธรรม ครับผมสำหรับวันนี้ กระผมสามเณรสิริวัฒน์มูลศรีก็ได้ มาเป็นพิธีกรจำเป็นแทนท่านพระอาจารย์บรรลืออีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากท่านยังไม่กลับมาจากการ
ปฏิบัติศาสนกิจ
ปฏิบัติศาสนกิจครับผม
ครับ
ครับพระอาจารย์
ครับเป็นยังไงกับเทปแรก
โอ้เทปแรกเหรอครับอาจารย์
เป็นความภูมิใจของวงตระกูล
เรียกว่า the first time ก็ว่าได้ครับผมที่ออกอากาศแล้วก็
อ๋อ
มาพูด ต่อหน้าสื่อต่อหน้า สาธุชนก็ว่าได้ครับ
ครับ คือความจริง <coughs> เกิดเป็นพระ จำเป็นงานอย่างนี้เรียกว่างานจำเป็น เกิดเป็นพระเป็นเณรบวชมาเพื่อหาประโยชน์
ครับ
ผมยังยืนยันคำนี้อยู่ว่าเราบวชมาเพื่อหาประโยชน์
ครับอาจารย์
ประโยชน์แรกคือประโยชน์ของตน การปฏิบัติธรรมการประพฤติธรรมเพื่อนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์การปฏิบัติตนไปสู่ความดีการพัฒนาตนไปสู่ความรู้แจ้งนี่คือหน้าที่ของพระที่เรียกว่าประโยชน์ตน
อ๋อ
ประโยชน์ที่สองนำเอาความรู้ความสามารถความเห็นนั้นไปฝากผู้ฟัง ไปเป็นผู้ชี้แนะไปเป็นผู้บอกแนวทาง เรียกง่ายๆว่าเป็นการเทศนาหรือเป็นการบอกทางชี้ทางกับพุทธบริษัทหรือคนอื่นๆอย่างนั้นเรียกว่าประโยชน์เพื่อผู้อื่น
ครับผม
ผมก็ยังยืนยันคำว่าเป็นพระต้องสวดให้เป็น ต้องสร้างให้เป็นต้องเสกให้เป็นต้องสอนให้เป็น
โหเยอะเลยเนาะพระอาจารย์
หน้าที่สี่อย่างครับเป็นพระที่ดีต้องมีหน้าที่สี่อย่าง ไม่ใช่ว่าเป็นพระที่ดีมีหน้าที่สี่อย่างคือบินบังสังสวด
โอ้นั่นนะเซียวพระอาจารย์ผมกำลังจะพูดอยู่เลย
อย่างนั้น
ไม่ใช่นะครับ
ถ้ามีชีวิตแค่อย่างนั้นผมขอตายซะดีกว่า
โอ้ครับอาจารย์
บิณฑบาตใช่ไหมสังฆทาน
ครับผม
บินบังบังสกุล
ครับ
หากบังสกุลยังอยู่ยั้งยืนยง พระ
พระสงฆ์
ก็จะคงดำรงศาสนาไว้
ครับผม
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ
ครับ
ธรณีนี่นี้เป็นพยาน
ครับ
เราก็ศิษย์มีอาจารย์อยู่บ้าง เราฉันท่านล้างเราชอบท่านฉันท่านไม่ล้างบาตรท่านขึ้นสนิม
ครับผมครับขึ้นแน่นอนครับฉันไม่ล้างครับอาจารย์
<laughs> ฉะนั้น เป็นพระต้องสร้าง
ครับ
สร้างในที่นี้หมายถึงสร้างถาวรวัตถุ สร้างคน
ครับ
สร้างถาวรวัตถุในที่นี้เนี่ยบางคนถามอาจารย์ ทำไมประเทศไทยถึงชอบสร้างพุทธรูปองค์ใหญ่ๆสร้างเจดีย์องค์ใหญ่ๆสร้างวัดใหญ่ๆโตๆสร้างเพื่ออะไรทั้งที่พระพุทธศาสนาสอนเรื่องความสันโดษ
อืม อืม
พระพุทธศาสนาสอนถึงความพอเพียง
ครับ
สอนถึงความสมชีวิตตาใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมถ้าพระสร้างใหญ่ๆโตๆแล้ว มันก็ขัดกับหลักการพระศาสนาสิ
อืม
โดยความเป็นจริงนะท่านศิริวัฒน์
ครับผม
ท่านเคยไปอินเดีย
ครับเคยครั้งหนึ่ง
ท่านรู้ได้ยังไงว่าที่นั่นเคยเป็นที่เกิดพระพุทธเจ้าเคยเป็นที่เกิดของเจ้าชายสิทธัตถะ
เพราะว่า
มีอะไรเป็นหลักฐาน
มีอะไรเป็นหลักฐานนะครับอาจารย์
ครับ
ก็มี อาคารตึกรามบ้านช่องหรือซากวัดวาอารามที่หลงเหลืออยู่ครับอาจารย์
เอาเน้นเน้นเน็ตเน็ตเล็กๆเสาอโศก
เล็กๆเสาอโศกใช่ครับ
ท่านทราบได้อย่างไรว่าที่นี่คือที่อภิสัมพุทธสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มีอะไรเป็นเครื่องหมาย
มีอะไรเป็นเครื่องหมาย
มีพระเจดีย์พุทธคยา ที่ใหญ่โตโออาเป็นเครื่องหมาย
ครับผม
ถูกไหมครับ
ถูกครับอาจารย์
ท่านรู้ได้อย่างไรว่าที่นี่เป็นที่หมุนเคลื่อนพระธรรมจักร เพราะมีธรรมเมฆสถูปที่บันทึกว่าสูงชั่วนกเขาเหินเป็นเครื่องหมาย
ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับผม
ของเหล่านี้ใครเป็นคนสร้าง พระเจ้าอาโศกมหาราชสร้างใหญ่ๆโตๆเอาไว้เมื่อพุทธศาสนาล่วงการผ่านพ้นไปจากประเทศอินเดีย
อืม
ศาสนาบุคคลคือพระเจ้าประสงค์พุทธบริษัทไม่เหลืออยู่แล้ว
ครับ
ศาสนธรรมธรรมสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่เหลืออยู่แล้วแล้วพวกเราทราบได้อย่างไรว่าที่นั่นเป็น ที่สำคัญของพุทธศาสนา คำตอบคือสิ่งที่คนโบราณสร้างสรรค์เอาไว้นั่นเอง
อืม
ถูกไหมครับ
ครับผม
ตระกูลที่ตั้งอยู่ได้ไม่นานเพราะไม่รู้จักทำนุบำรุงสิ่งที่มันเสียหายไปแล้ว
อืม
เมื่อศาสนธรรมก็ดีศาสนบุคคลก็ดีเสียหายหมดไปจากประเทศอินเดียคนยุคหลังมาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนเขาถึงสร้างสิ่งนี้ถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นใครทำไมต้องสร้างสิ่งใหญ่สิ่งโตเอาไว้บูชาพระพุทธเจ้าพระนางกุมารเดวี มเหสีของแคว้นกนดสร้างพระพุทธรูปปาง ปฐมเทศนาอุทิศถวายทองคำทำเป็นรูปดอกไม้ อยู่ในพิพิธภัณฑ์สารนาถมิวเซียมอยู่ในพิพิธภัณฑ์สารนาถยังมีอยู่ปัจจุบันนี้เรายังทำให้เห็นว่าอ๋อคนโบราณเขาบูชาพระเจ้าด้วยสิ่งนี้
ครับผม
ย้อนกลับมาบ้านไทยเมืองพุทธเราว่าทำไมถึงสร้างใหญ่ๆโตๆเกิดว่าในอนาคตพุทธศาสนาหมดสิ้นไปจากเมืองไทยยังเหลือสิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้ลูกหลานได้เห็น
เป็นเครื่องยืนยันว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย
เคยเจริญรุ่งเรืองอยู่แถวนี้
ครับผมครับผม
ถามว่า <coughs> ตอนนี้ในอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเนี่ยที่ดินแถบอำเภอนาดูนนั้น ไร่ละเท่าไหร่
อ๋อไม่ทราบครับผมผมเป็นคนกาฬสินธุ์ครับอาจารย์
เจริญพรครับบ้านอะไรนะ
อ๋อไปคุยกันหลังไมค์
บ้านอะไรนะบ้านตอนเหรอ
มันต้อนครับผม
ผมจะได้ไม่ไปแถวนั้น
อ๋อครับทำไมครับอาจารย์
ฮะโจทย์ผมเยอะ
เอา
แค่เขาขายหน้าดินท่านสำเนียงที่จังหวัดกาฬที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอนาดูนนี้แค่เขาขายหน้าดินอย่างเดียว1
ครับผม
ไร่เนี่ยหลายล้าน
โอ้ทำไมครับอาจารย์
เขาขุดพระพุทธรูป
อ๋อ
ขุดพระเครื่องชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า พระกรุนาดูน
อ๋อพระกุณาดูลคือพระโบราณโบราณ
ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยจาม
คือของ
นครจำปาสี ของโบราณครับพระเจดีย์พระธาตุนาดูนปัจจุบันนี้สร้างขึ้นมาจากรูปลักษณ์ของพระอบของพระธาตุที่เขาขุดค้นเจอ
อืม
ถามว่ายังส่งผลถึงปัจจุบันไหมผมไปเจอภาพจำหลักโบราณอยู่ที่ <coughs> พิพิธภัณฑ์สารนาถ
ครับผม
เป็นรูปงู พันรอบเจดีย์ถวายความเคารพพระพุทธเจ้า
อืม
ถ้าผมไม่เกิดในบ้านไทยเมืองพุทธผมจะไม่ยืนยันเลยว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงเมื่อถึงวันมาฆะบางปีจะมีงูมาพันรอบพระเจดีย์
อ๋อ
พระธาตุนาดูนเคยอย่างที่เป็นข่าวกันนั่นคือ สิ่งใหญ่สิ่งโตที่สร้างขึ้นมาก็หวังประโยชน์ในอนาคต
ครับ
ผมยังยืนยันคำพูดผมเองว่า <coughs> ทุกอย่างในโลกนี้มีทั้งคุณและโทษเราจะเลือกเอาคุณหรือโทษมันมาใช้ประโยชน์มากกว่า ถูกไหมครับ
ครับผม
ฉะนั้นการสร้างคนก็สำคัญ สร้างวัตถุก็สำคัญ
ครับ
เปลือกดีกระพี้งามปลาดข้ามหลบไปพบแก่น
อืม
คนโง่งมชมเปลือกแทนคนพิเรนแล่นถากเปลือกหนีแก่นสีกระพี้ตาย
อืมคมนะครับอาจารย์แต่ว่าญาติโยมท่านจะ เข้าใจหรือเปล่านิมนต์นิมนต์
อธิบาย ไอ้ท่านอธิบายท่านบอกว่าคม
<laughs> คม
ถูกจิตกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับผมไม่ว่ากัน
คือนิมนต์พระอาจารย์ explain หรือว่าอธิบาย
อะไรนะ again again please
คืออธิบายให้
เอา explain
ญาติโยมท่าน
โรงเรียนบังเอิญว่าโรงเรียนหนองหมาหลงผมไม่สอนศัพท์นี้นะ
ได้เข้าใจ อ๋อ
เปลือกดี <coughs> ในศาสนานี้มีถ้าพุทธเจ้าหลวงพ่อผมนึกถึงคำพูดของพระอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อ ท่านพูดว่า อัญญาสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาแปลว่าผู้รู้
ครับ
รู้อะไรจึงจะเรียกว่าผู้รู้ บุคคละบุคคลใดพระเจ้าประสงค์องค์ใดญาติโยมผู้ใดถ้ารู้หลักธรรมสามอย่างนี้จึงให้ควรให้ว่าเป็นผู้รู้หนึ่งรู้ในเปลือกของศาสนาสองรู้ในกระพี้ศาสนาสามรู้ในแก่นของพระศาสนา
อืม
เปลือกของพระศาสนานั้นหมายถึงศาสนวัตถุ
อ๋อคือศาสนวัตถุที่สร้างขึ้น
วัดก็สวย
ครับผม
เจดีย์ก็ใหญ่
ครับผม
พระหยกก็มีครับพระพุทธรูปก็งาม
ครับ
อย่างนี้เรียกว่าศาสนวัตถุอันนี้เป็นเปลือกของพระศาสนา
อืม
อันที่สองเรียกว่ากระพี้ศาสนา
ครับ
ได้แก่คนศาสนาบุคคลได้แก่พระเจ้าประสงค์พุทธบริษัทและ พิธีกรรม
อืมคือ
พิธีกรรมนำมาซึ่งความศรัทธา
ครับ
ถ้าอยู่ดีๆถามว่า <coughs> จันสำเนียงไปรับสังฆทานแทนหน่อยไปรับสังฆทานปุ๊บยกถวายเสร็จไม่ต้องให้พรต่างคนต่างหนีเนี่ย โยมจะยินดีไหม
อ๋อไม่ยินดีแน่นอนครับพระอาจารย์
นี่ไงพิธีกรรมจึงนำมาซึ่งความศรัทธา
อ๋อ
<coughs> ทำไมบ้านไทยเมืองพุทธเราจึงนิยมพอกรวดน้ำปุ๊บนั่งพนมมือได้ไหม ได้แต่ทำไมต้องรีบจับศอก
อืม
พิธีกรรมนำมาซึ่งความศรัทธา
ครับผม
อันสุดท้ายเรียกว่าศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
สามอย่างนี้ค้ำกันอยู่เกื้อหนุนกันอยู่เหมือนอย่างต้นไม้ เปลือกก็ดีกระพี้ก็งามแต่ถ้าเป็นนักปราชญ์ถ้าเปลือกอันไหนสูงก็หลบอันไหนต่ำก็ข้าม
ครับ ครับ
นักปราชญ์จะข้ามหลบไปพบแก่น ถ้าคนโง่งมก็จะชมเปลือกแทน
ครับ
ไหว้พระเก้าวัดไหว้พระ10 วัดผมใช้คำว่าวิ่งผ่านเก้าวัดวิ่งผ่าน10 วัดถามว่าดีไหมดีแต่ถ้าไปเพื่อขอ ไปเพื่อขอไปเพื่ออ้อนไปเพื่อวอนสิ่งนั้นก็คือไปหลงในเปลือก
อืม
นักปราชญ์จะข้ามและหลบเพื่อจะไปพบแก่นคนโง่งมก็จะชมแค่เปลือกมาแทน
ครับ
ศาสนามีแค่เปลือกเหล่านี้มีเจดีย์มีวัดมีศาลามีการถวายสังฆทานมีการ แต่ไม่เคยปฏิบัติเลย คนพี่เลนแล่นถากเปลือกนี้ เผาพุทธรูปทิ้ง
อืม
ไม่เอาพระไตรปิฎกไม่เอาอะไรเลยเอาแค่ธรรมะอย่างเดียวเอาล้วนๆเลยเอาธรรมะพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่สนใจคำสอนคนอื่น
ครับ ครับผม ครับ
ทำลายเจดีย์ทำนั่นไปนั่งสมาธิอยู่กลางทุ่งเถอะ
อ๋ออ๋อครับผม
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
คนพี่เลนแล่นถากเปลือกนี้ไม่เอาพิธีกรรม
อืม
ไม่เอาศาสนบุคคล
ครับ
ไม่เอาศาสนวัตถุ
เขาเรียกหรือคือเรียกง่ายๆว่าสมมติเปรียบเหมือนต้นไม้
ครับ
ครับผมถ้าไม่มีเปลือกนี่ก็ไม่ได้
ไม่อยู่
ครับผมต้นไม้ก็ตาย
ต้นไม้นี่ก็อยู่ไม่ได้ตาย
ครับผม
กับผีไม่มี
ไม่มี
มีแต่แก่นอย่างเดียวก็ตาย
ก็ตายครับ
ครับคนโง่งมจึงชมเปลือกแทนคนที่เล่นถากเปลือกนี้
ครับ
โคแก่นก็สี กระพี้ก็ตาย
ครับ
เพราะศาสนาบุคคลไม่มีศาสนาวัตถุไม่เอาศาสนาพิธีไม่สนใจ
ครับ
นี่จึงเรียกว่าศาสนานี้เหมือนอย่างต้นไม้
อืม
บุคคลผู้รู้หลักสามอย่างนี้แล้วสามารถบริหารจัดการสามอย่างนี้ให้เหมาะสมและลงตัวท่านจึงเรียกว่าอัญญาแปลว่าผู้รู้
ครับผม
ครับฉะนั้น <coughs> เมื่อศาสนามีสิ่งที่ค้ำชูกันอยู่อย่างนี้ ภิกษุผู้สร้าง สร้างทั้งคน
ครับ
สร้างทั้งวัตถุจึงเรียกว่าทำนุบำรุงค้ำชูพระศาสนาข้อที่สองเสกในที่นี้หมายถึงนักร้องวงหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับอาจารย์ หมายถึงการเสกการท่องคาถาอะไรอย่างเงี้ยผม
เหมือนจะมาดีแต่มันไปยังไง ครับ <coughs> เสกในที่นี้หมายถึงปลุกเสก
ครับ
ถ้าใช้ศัพท์ตามประเพณีเขาเรียกว่าพุทธาภิเษก
ครับผม
พุทธอภิเษกไม่ใช่อภิเษกพระพุทธเจ้า
คืออะไรครับพระอาจารย์
ให้ธรรมะพุทธเจ้าอภิเษกเรา
อ๋อ
เสกให้เป็นเสกด้วยธรรมะ
ครับ
ครับเสกสอนเสกบางทีเขาให้นั่งหลับตาก็ต้องรู้จักหลับตาฮะบางทีเขารู้จักให้เทศให้สวดให้เสกให้สอนสอนก็ต้องเป็นสวดก็ต้องเป็นเสกก็ต้องเป็นอย่างนี้เรียกว่าบวชเข้ามาเพื่อทำประโยชน์ บวชเข้ามาเพื่อทำประโยชน์ครับฉะนั้น
อืม
ในแก่นของพระศาสนาในความเป็นมาเป็นไปในพระศาสนาทุกอย่างในโลกนี้ท่านผมมีความเชื่ออยู่อย่างนึงไม่รู้ท่านจะเชื่ออย่างผมไหมว่า
ครับพระอาจารย์
ของในโลกนี้สิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นพิษ
อืมไม่มีอะไรเป็นพิษเหรอ
ไม่มีอะไรเป็นพิษ
ไม่มันไม่ใช่มีสองแง่สองง่ามอะไรหรอกครับอาจารย์เหรียญมีสองด้านอะไรอย่างเงี้ย
เหรียญมีสองด้านมือมีสองฝั่งใช่ไหม
ครับผม
ถามว่าไอ้ฝ่ามือของผมเนี่ยมันเป็นพิษไหม
เป็นพิษไหมเหรอครับอาจารย์
หลังมือของผมนี่เป็นพิษไหม เหรียญหัวนี่เป็นพิษไหมเหรียญก้อยเป็นพิษไหม
อืม
ผมมองอย่างนี้ว่าฝ่ามือก็ไม่เป็นพิษ
ครับผม
หลังมือก็ไม่เป็นพิษ
ครับ
หลังเท้าก็ไม่เป็นพิษ
อะไรครับอาจารย์อาจารย์จะสื่ออะไรครับผม
ผมหมายถึงว่าอะไรก็ ในคำจำกัดความของวิชาพิษวิทยาของหมอเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งคือ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นพิษขอแค่ใช้ในความพอเหมาะพอดี
อ๋อ
ถามว่าน้ำเป็นพิษไหม น้ำเปล่าๆนี่กินเยอะๆเนี่ยเป็นพิษไหมเป็นพิษครับเป็นโรคเป็น
เป็นพิษครับอาจารย์ ถ้าเยอะเกินไปก็เป็นพิษครับผม
ครับใช่ไหมถ้ากินน้อยเป็นพิษไหม
กินน้อยก็เป็นพิษคือครับร่างกายเรา
ต้องการน้ำ
ต้องการน้ำคือไม่เพียงพอครับผม
แน่นอน อะไรที่มันเกินพอดี
ครับผม
อันนั้นย่อมเป็นพิษ
อ๋อ
อะไรที่น้อยกว่าพอดีอันนั้นก็เป็นพิษ
อ๋อ
ย้อนกลับมาถึงคำสอนพระเจ้าเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา
The middle way คือทางสายกลางครับพระอาจารย์
จะใช้คำอะไรประเมินหนังหน้าผมบ้าง
อ๋อครับผม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโผล่มาภาษาอังกฤษเลย
อ๋อผม
ประเมินศักย
ก็จำในหนังสือมาครับอาจารย์เขาบอกว่าทางสายกลางครับผม
สำเนียง จะใช้ศัพท์อะไรประเมินสติปัญญาของอาจารย์บ้าง
ครับอาจารย์ อ๋อครับ
ประเมินเง่าหน้าอาจารย์บ้าง
คือผมก็ไปจำเขามาเหมือนกันครับอาจารย์อ่านในภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
สิริวัฒน์
ครับผม
เป็นคนจำก็เป็นได้แค่ผู้นับวัว
ครับผม
เข้าใจคำนี้ไหม
ครับ
ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ที่จำธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไม่ได้นำไปปฏิบัติเหมือนบุคคลผู้ที่โดนเขาจ้างเลี้ยงวัวมีหน้าที่แค่วันนี้นับวัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวแต่ว่าเป็นเจ้าของวัวหรือไม่
ครับผมไม่ได้เป็นครับอาจารย์
วิธีการเหมือนกัน
เรียก
เมื่อคุณเป็นคนจำ
ครับ
คุณควรเป็นคนรู้อย่าใช้สัญญามาแทนปัญญา
โอ้ครับผม
อย่าใช้ความจำให้มีค่ามากกว่าความรู้และความเข้าใจ
โอ้สาธุครับ
คนบางคนเข้าใจแต่ไม่เข้าถึง
ครับ
คนบางคนพูดกันรู้ภาษา
ครับผม
แต่ไม่รู้เรื่อง มีเยอะคนในสังคมทุกวันนี้ท่านผู้ชมทั้งหลาย รู้ภาษาแต่ไม่รู้เรื่อง
ครับ
พูดกันรู้เรื่อง
แต่ว่าไม่ลงรอย
ไม่ลงรอย ใช่ไหม
ใช่ไหมครับอาจารย์
ผมยังไม่พูดถึงเรื่องใคร <laughs> ผมยังไม่พูดถึงเรื่องอะไร
ครับผม
อยากจะพูดคำว่าอย่าเป็นคนจำ จงเป็นคนทำ อย่าเป็นคนนำแต่จงเป็นผู้ปฏิบัติ
อ๋อครับอาจารย์ธรรมะใหม่ครับผม
ถูกจิตกดไลค์ถูกใจกดเลิฟ
ครับผมเดี๋ยวผมกดแชร์ให้เลยครับอาจารย์
เดี๋ยวก็แชร์ ครับผม
เรา
อย่างนั้น
ครับ
ถือว่าเป็นอันเข้าใจวันนี้สัพเพเหระยังไม่ได้เข้าสู่เรื่องราว
ครับยังเลยครับอาจารย์
ครับ เอาสรุปรวมความให้โยมฟังหน่อยที่ฟังมาทั้งหมดท่านได้อะไร
คือท่านพระอาจารย์ท่านได้ กล่าวถึง คำ พระศาสนาของเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะเอาเสียอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้อย่างเช่นว่าเราจะเอาธรรมะอย่างเดียวเลยเนี่ย
ครับ
คือมันก็ไม่ได้เพราะว่า
ครับ
กระพี้หรือว่าเปลือกของพระพุทธศาสนาอย่างเช่น
เปลือก
ศาสนวัตถุอย่างเงี้ยครับผมอาจารย์
ครับครับ
ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะดึงดูดศรัทธา
ครับ ครับ
ญาติโยม เข้ามาให้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แน่นอนอยู่แล้วว่าคนเราเนี่ย เมื่อมีความเห็นความเจริญหูเจริญตา
ครับ
ย่อมมีความสนใจในสิ่งนั้น ซึ่งเป็นเปลือกของพระพุทธศาสนาเรา
ครับ
อย่างเช่นวัดธรรมมงคลเนี่ยทำไมต้องมีเจดีย์
ครับ สูงสูงใหญ่ๆ
สูงๆใหญ่ๆ
ครับ
มีโบสถ์สองชั้นมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่โต
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งที่จะดึงศรัทธาญาติโยม
ครับครับ ครับ
จาก คนที่ยังไม่ศรัทธา
ครับ
ก็น้อมจิตน้อมใจ
ให้ศรัทธา
ให้ศรัทธา
คนที่ศรัทธาแล้ว
คนที่ศรัทธาแล้วก็ศรัทธายิ่งขึ้นต่อไป
ก็จะศรัทธายิ่งขึ้น ครับโอ้ถ้ารู้ได้อย่างนี้นะให้ผมได้เกาะชายพระเหลืองขึ้นพระนิพพานหน่อยนะท่านนะ
โอ้ครับพระอาจารย์
<laughs> สำหรับวันนี้ผมว่าสำหรับวันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาแล้วเนาะ
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ ครับผม
อะไรครับนิมนต์ มีอะไรไหม
อ๋อครับผมว่าพระอาจารย์
อะไรที่ดีอะไรที่ดีอะไรที่เป็นประโยชน์ก็เก็บไปใช้
ครับผม
อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์อะไรที่มันไม่มีสาระมันเป็นต้นโพล้วนๆก็ให้เอาทิ้งไว้แหละตรงนี้เนาะ
ครับผมไม่มี ครับผม คือไม่มีต้นสาระใช่ไหมครับอาจารย์
ครับมีแต่ต้นโพ
มีแต่ต้นโพครับผม
ครับงั้น เก็บเอาความดีก็จะได้ความดีครับเก็บเอาความไม่ดีก็จะได้แต่ความไม่ดีอยู่ร่ำไปขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้เจริญพร
ครับ เจริญพร
ครับ